เทรดใน M15 ท่าง่ายๆที่แพงมากๆ และมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตการเทรดของคุณสำหรับคนที่ดูคลิปแนวทางทำกำไรวันละ 500 มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของระบบเทรดที่มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้า จะกลับไปดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไร คุณก็แค่อาจจะพลาดสิ่งสำคัญที่มากกว่าระบบเทรดไปเท่านั้นเอง ในวันนี้เราจะมาเทรดกันด้วยเทคนิคของการเทรดด้วยกราฟเปล่านะครับคำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุน หรือการเทรดเก็งกำไรในตลาด Forex ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์หรือ CFD การเทรดสกุลเงินดิจิตอลรวมไปถึงดัชนีและหุ้นต่างๆ ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต ผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจต่อความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเอง ทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆ ต่อความเสียหายหรือกำไรที่ได้มาจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้นะครับด้วยความที่ว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่เรียบง่าย และสำหรับผมเทคนิคนี้แพงมากๆ เพราะว่ายิ่งเทคนิคง่ายมากเท่าไหร่ เราก็จะไปโฟกัสจิตใจได้มากเท่านั้น และถ้าเราสามารถจัดการในด้านของจิตใจและอารมณ์ได้ จะง่ายเกินกว่าที่คุณจินตนาการแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Kc Forex Trading นะครับและผมรู้สึกดีมากๆที่มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับให้ความสนใจกับระบบเทรดนี้ และผมก็เต็มใจมากๆนะครับที่จะนำระบบเทรดนี้มาแบ่งปัน แต่ก่อนหน้านั้นอยากจะขอขอบคุณทุกๆท่านที่ support กันมาเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ให้พื้นที่ให้ผมได้แชร์ความรู้ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณโบรกเกอร์ IUX ที่ให้เทรดด้วย spread ที่ต่ำมากๆ แล้วก็ยังสนับสนุนช่องที่เป็นสื่อการสอนเกี่ยวกับ Forex และการเทรดอย่างถูกต้องในหลายๆช่องนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำช่องนี้ แน่นอนว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ความรู้จากอินเทอร์เน็ต เป็นความรู้ดีๆ และเป็นความรู้ฟรีๆ และพอถึงวันหนึ่งผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปัน ในความรู้และประสบการณ์ที่ผมมีกลับคืนไปสู่สังคมบ้าง สิ่งที่ผมให้มันจะมีค่ามากหรือมีค่าน้อย มันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์แล้วก็สายตาของตัวผู้ชมเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่อยู่มาในตลาดนี้ ความเจ็บปวด แล้วก็การเรียนรู้ที่ได้จากความเจ็บปวดนั้นๆ สิ่งที่เราต้องการในตลาดนี้มันคือกำไร และวิธีสร้างเหตุให้พอร์ตเติบโตและมีกำไร คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ 5 สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว 1. เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ 4 จุดในบัญชีรอ ข้อที่ 2 ใช้เงินมากไปหาเงินน้อย โดยการสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้รับฟรีโบนัส 30 เหรียญ เก็บกำไร 1-2% ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ 3 สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ 10 เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ 3 เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง 2-15 นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ 4 ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี TP และ SL ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต MSCA และ MISA เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับไหล ด้วย chat support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX แน่นอนว่าทุกคนเข้ามาต้องการได้กำไร แต่เมื่ออยู่ในตลาดนี้ไปสักพัก เราอาจจะหลงใหลในศัพท์เทคนิคที่เข้าใจยาก มีความเฉพาะทาง และเป็นเทคนิคที่ซับซ้อน แต่ถ้าคุณศึกษามามากพอในหลาย ๆ ทฤษฎี คุณจะพบว่าทฤษฎีเหล่านี้มีความคล้ายกัน และใช้งานแทบจะเหมือนกัน และถ้าคุณค้นหาคำตอบในวิธีการเทรดอยู่ ผมแนะนำให้ใช้ระบบเทรดระบบนี้ ฝึกจนกลายเป็นท่าไม้ตาย และหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะพบความสุขในการเทรดได้ด้วยระบบง่ายๆ ระบบนี้นะครับ เรามาดูระบบเทรดไปพร้อมกัน วันนี้เป็นเทคนิคของการใช้แท่งกลืนกิน เราจะใช้แท่งแดงชนะแท่งเขียว หรือแท่งเขียวชนะแท่งแดง ถ้าเราสังเกตกราฟอยู่ตรงหน้า หลายคนที่ใช้เทคนิคที่ซับซ้อนและยุ่งยากก็อาจจะเห็นอะไรที่มากกว่านี้ แต่ถ้าเราไม่ปรุงแต่งและเห็นสภาวะตามความเป็นจริง เราจะเห็นกราฟอยู่แค่ 2 สีก็คือสีแดงและก็สีเขียว เราจะดูจากแค่บริเวณนี้นะครับว่ามีแท่งแดงที่สามารถชนะแท่งเขียวให้เราเห็นได้ไหม การใช้แท่งแดงกลืนกินแท่งเขียว เราจะใช้กับเทรนขาขึ้นนะครับ อย่างเช่นกราฟวิ่งขึ้นมานะครับ แบบนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราสังเกตแท่งแดงที่ชนะแท่งเขียว ด้านซ้ายและขวาไม่มีเนื้อเทียนนะครับ จะมีไส้มาเกี่ยวด้วยก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรมีเนื้อนะครับ ถ้าไม่สังเกตด้านขวานะครับ ให้สังเกตด้านซ้ายว่าไม่ควรมีเนื้อเข้ามาเกี่ยวนะครับ เมื่อเราได้โซนนะครับที่เป็นแท่งกลืนกิน เราจะตีจากแท่งกลืนกินบริเวณนี้มา จังหวะที่กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นมานะครับทะลุโซนนี้ขึ้นมาได้ นั่นก็หมายความว่าเขาทำ high ที่สูงกว่า high บริเวณนี้นะครับ แล้ว low ตรงจุดนี้เขาได้ยกขึ้นมาจากบริเวณนี้ เราสามารถใช้จุดนี้เป็นจุด take buy ขึ้นไปได้เลยนะครับ โดยจุด SL เนี่ยเราสามารถเลือกใช้ SL ที่ swing low หรือ SL ที่กรอบของราคาที่เราตีนะครับ ระยะเก็บกำไรแนะนำให้เริ่มต้นเก็บที่ TP 1 เท่านะครับสำหรับผู้ฝึกใหม่ทีนี้เรามาดูฝั่ง sell กันบ้างนะครับ ในส่วนของฝั่ง sell นะครับ กราฟลงมาแบบนี้นะครับ การที่เขาทำแท่งเขียวชนะแท่งแดงได้ตรงจุดนี้ เราก็จะตีกรอบไว้นะครับ เมื่อมีกราฟแท่งใดปิดทะลุบริเวณโซนนี้ลงมาได้นะครับ เมื่อเขาปิดแท่งเราสามารถใช้จุดนี้เป็นจุด take sell นะครับ SL ที่กรอบหรือ SL ที่ swing high ก่อนหน้าเก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างจากกราฟที่อยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่ามีแท่งแดงที่สามารถชนะแท่งเขียวได้ถูกต้องไหมครับ และถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าด้านซ้ายและด้านขวาจะโล่ง ไม่มีเนื้อเทียนเข้ามาเกี่ยว เป็นเงื่อนไขที่เราต้องการใช่ไหมครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการนับแท่ง 1-2 แท่ง ก่อนหรือหลังเกิดแท่งกลืนกินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราพบโซนแล้วนะครับ เราก็ตีเพื่อให้เขา break out นั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกตีได้จากแท่งเขียวหรือแท่งแดงนะครับ กรณีที่แท่งเขียวเล็กจนเกินไป เราสามารถตีได้จากแท่งแดง เราตีแท่งแดงไว้ ตรงนี้จะเป็น swing high ของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถขึ้นมาปิดแท่งนะครับ ยืนเหนือโซนนี้ได้นะครับ เราจะใช้เป็นจุด take action buy นะครับ แล้วก็ SL ที่กรอบหรือ swing low แต่จะเห็นว่าเขาไม่สามารถขึ้นมาได้ เขาก็ไหลลงมานะครับ กรอบนี้เราก็ต้องยกเลิกไปนะครับ ทีนี้เราก็ต้องรอให้เขาสร้างแท่งกลืนกินอีกเช่นเดิม จะเห็นว่าจุดนี้นะครับมีการสร้างแท่งกลืนกินเช่นเดียวกัน เพื่อนๆพี่ๆลองทายดูเล่นๆว่าจุดนี้ใช่เงื่อนไขที่เรารอคอยไหม แล้วถ้าตอบว่าใช่ ใช่เพราะอะไร แล้วถ้าตอบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไร ถ้าได้คำตอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วนะครับ จะเห็นว่าจุดนี้นะครับมีการสร้างแท่งกลืนกินเช่นเดียวกัน เขียวชนะแดง แต่จะเห็นว่าด้านซ้ายโล่งแต่ด้านขวาไม่โล่งนะครับ มีการสร้างแท่งแดงที่ใหญ่กว่าเขียวมา แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าด้านขวาก็ไม่โล่งอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเฉลยของโซนนี้ก็คือไม่ใช่โซนที่เราต้องการ นั่นก็เพราะว่าไม่ครบเงื่อนไขนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับบริเวณโซนนี้ก็จะมีการสร้างแท่งกลืนกินอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือเขียวสามารถชนะแดงได้ เมื่อเราได้กรอบแบบนี้เขาเบรกทะลุลงมานะครับ ปิดแท่งปุ๊บ เรา take action sell ได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเรา take action sell ตรงจุดนี้ SL จุดแรกก็คือกรอบสีฟ้านะครับ จุดนี้เนี่ยกราฟวิ่งไม่ถึง TP 1 เท่า แล้วกลับขึ้นไปเคลียร์ SL ได้นะครับ แต่กรณีที่เรา SL ไว้ที่ swing high นะครับ จุดนี้เราสามารถทำกำไรเก็บ TP 1 เท่าได้นะครับ กราฟวิ่งไปสูงสุดถึง TP 2 เท่านะครับ ลักษณะของกราฟนะครับก็จะเป็นการที่เขาลงมาสร้าง swing low นะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม ก็คือแท่งปัจจุบันที่เรา take action เมื่อเขาปิดแท่งนะครับ หลังจากนั้นมีการดันราคาขึ้นไปนะครับทำ high ที่ต่ำกว่า high เดิมนะครับ ตรงจุดนี้กราฟก็ไหลลงไปได้นั่นเองก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับเมื่อกราฟลงมาก็จะมีการสร้างแท่งเขียวที่กลืนกินแท่งแดงนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาโล่งนะครับ เราสามารถตีกรอบที่แท่งแดงได้นะครับ ตรงจุดนี้เพื่อให้เขาเบรกลงไปปิดแท่งใต้กรอบนี้นะครับ ในกรณีที่มีแท่งลงมาปิดใต้กรอบนี้เราจะ take action sell นะครับ แต่ไม่มีการลงมาปิดใต้กรอบนะครับ กราฟเนี่ยดันราคาขึ้นมานะครับ มีการสร้างแท่งแดงที่ใหญ่กว่าแท่งเขียวนะครับ ตรงจุดนี้ซ้ายและขวาโล่งนะครับ เราใช้กรอบบริเวณนี้ตีกรอบที่แท่งเขียวนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ดันราคาขึ้นมาปิดแท่งเหนือกรอบได้นะครับ จุดนี้เราใช้เป็นจุด take action buy นะครับ SL ที่กรอบก็เก็บ TP 1 เท่าได้ SL ที่ swing low ก่อนหน้าจุดนี้ก็เก็บ TP 1 เท่าได้ที่บริเวณโซนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเขาดันขึ้นมาสร้างแท่งแดงที่ใหญ่กว่าแท่งเขียวนะครับ เราดู 1 2 แท่งไม่มีแท่งไหนขึ้นมาทำเนื้อเทียนบริเวณนี้นะครับ เราตีกรอบที่แท่งสีเขียว กราฟลงมานะครับ แล้วมีการดันราคาขึ้นมายืนที่กรอบบริเวณนี้ได้นะครับ เราก็สามารถ take action buy นะครับที่แท่งถัดไปนะครับ จุดนี้ก็เก็บกำไร TP 1 เท่าได้ทันทีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสามารถเทรดได้ในทองคำนะครับ แต่ถ้าใครที่spread กว้างกราฟอาจจะวิ่งไม่ถึง TP 1 เท่านะครับ ใครที่เจอปัญหาในเรื่องของการถ่าง spread ก็แนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX นะครับ เพราะว่ากราฟที่นำมา backtest ให้ดูนะครับ ก็คือกราฟของโบรกเกอร์ IUX ยิ่งเป็น time frame เล็กเนี่ยกราฟของแต่ละโบรกก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งก็จะมีผลต่อเงื่อนไขในการเข้าเทรดอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับ และถ้าใครที่เอาระบบนี้ไปใช้แล้วสามารถทำกำไรได้นะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ได้ด้วยการสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา take action และปิดทำกำไร TP 1 เท่าได้นะครับ ก็จะมีการสร้างแท่งแดงที่ใหญ่กว่าแท่งเขียวนะครับบริเวณโซนนี้ เราก็ตีกรอบที่แท่งเขียวนะครับ แต่จะเห็นว่ากราฟนะครับดันราคาลงมานะครับ และมีการสร้างแท่งแดงที่ใหญ่กว่าเขียวอีกครั้งนะครับ ซ้ายและขวาโล่งเราก็ตีที่กรอบแท่งเขียวนะครับ กราฟไม่สามารถขึ้นมายืนได้นะครับ ตรงจุดนี้เราก็ต้องปล่อยไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทุบตัวลงมานะครับ โซนกรอบที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือบริเวณโซนนี้นะครับ แท่งเขียวชนะแท่งแดงซ้ายและขวาโล่งนะครับ เราตีกรอบจากแท่งแดงบริเวณนี้มานะครับ แท่งนี้ที่เป็นข่าวนะครับ กรณีที่เขาทุบเบรกโซนนี้ลงมาได้เนี่ย จุดนี้เราอาจจะเก็บสั้นนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของข่าวนั่นเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข่าวนี้คือข่าว non farm นะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยกราฟวิ่งไปเลยนะครับเขาทะลุโซนนี้ลงมาได้นะครับ เราอาจจะตั้ง sell stop ไว้ที่บริเวณโซนนี้ SL ที่โซนนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ปิดทำกำไรได้ หลังจากนั้นมีการสร้างแท่งเขียวที่ใหญ่กว่าแท่งแดงนะครับ กรอบนี้จะเป็นกรอบที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเราตีแบบนี้ไว้นะครับ เราก็ต้องรอให้กราฟทะลุลงมาด้านล่างเราค่อย sell นะครับ แต่จะเห็นว่ากราฟเนี่ยดันราคาขึ้นมานะครับ เมื่อดันราคาขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าโซนที่เขายังไม่ได้ใช้ก็จะมีบริเวณนี้แดงนะครับชนะเขียว เราก็ตีบริเวณกรอบของแท่งเขียวไว้นะครับ จุดนี้นะครับจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวยืนอยู่เหนือกรอบของเราได้นะครับ เราก็ take action buy แล้วก็ SL ที่กรอบนะครับ กรณีที่ SL ที่ low ก็จะไกลมากๆนะครับ จุดนี้เราโดน SL ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกราฟปิดลงมาเป็นแท่งแดงได้ที่กลืนกินแท่งเขียวก่อนหน้า จุดนี้เราใช้เป็นจุด take action sell ได้ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขเสริมนะครับสำหรับกราฟที่มีvolume รุนแรง หลังจากที่เขาลงมานะครับเขาก็ดันราคาขึ้นไปสร้างแท่งกลืนกินใหม่ขึ้นมานะครับตรงจุดนี้เราตีกรอบไว้แบบนี้นะครับ เมื่อเขาเบรกขึ้นมายืนได้ จุดนี้เราใช้เป็นจุด take action buy นะครับ SL ที่กรอบด้านล่าง หรือ SL ที่ swing low ก็ได้ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตามความอดทนของเทรดเดอร์ จะเห็นว่าจุดนี้ก็ยังไม่ถึง TP 1 เท่านะครับ เราก็ต้องรอไป โซนแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวที่เขาสร้างไว้และยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือกรอบนี้เลยนะครับ กรอบใหญ่มากๆนะครับ ตีที่เนื้อก็ได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญญาและมองเห็นถึงความเป็นจริง เขาจะไม่มองว่ากราฟเฉลยไปแล้วเทรดยังไงก็ถูก แต่เขาจะมองว่าถ้าเขาเทรดสวนทิศทางกับเงื่อนไขในระบบนี้จะกำไรหรือขาดทุนมากกว่ากัน เขาจะมองเห็นว่าแท่งเทียนถ้าเรารอมันได้ ยังไงก็จะมีแท่งกลืนกินให้เรา take action มีเงื่อนไขให้เราตีโซนราคา เขาจะมองเห็นว่าถ้าเขาไม่overtrade มันก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาอยู่รอดในตลาดนี้ และเมื่อเขาเตรียมใจ ยอมรับความเสี่ยงในแต่ละครั้งที่เขา take action ได้ สุดท้ายกำไรที่ยั่งยืนก็จะเป็นของเขา ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป หวังว่าคุณจะมีกำไรและเข้าใจกราฟมากยิ่งขึ้น สามารถสมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดที่ผม take action ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping นะครับ และยังมีระบบเทรดพิเศษสำหรับสมาชิกโกวิเคราะห์ทองคำรายวัน รวมไปถึงระบบเทรดสั้นสำหรับผู้สนับสนุน นอกจากนี้สมาชิกยังสามารถถามได้ทุกปัญหาและเคลียร์ทุกข้อสงสัยได้ใต้คลิป ใครสนใจก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ